สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้วันที่สอง กันยาแล้วครับ ที่จังหวัดน่านอำเภอเมืองครับ ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ นั่นนะครับอยู่ข้างบนนู้นนะครับบนดอยนั่นนะครับ บนเขาบนดอยก็จะมีพวกฝนอยู่ครับช่วงนี้นะครับ แดดจัดครับวันนี้ครับแดดจัดมาก เรา ท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมมาดูต้นพวก ผมทดลองปลูกนี่ก็คือ ต้น ยางพารานะครับ เดี๋ยวผมจะ ปรับกล้องสักครู่นะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูความชัดเจนนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูต้นยางพาราที่ผมทดลองปลูกต้นคู่นี่นะครับ นี่ครับต้นคู่ อายุเลยครับอายุประมาณสามปีครับดูความสูงของเขาครับชะลูไปนู่นนะครับ ห่างแล้วครับ ห่างตรงนี้ผมทดลองปลูก ห้าสิบเซนนะครับนี่ ความใหญ่โตของเขาครับห้าสิบเซน นี่นะครับ แต่ท่านผู้ชมจะไปปลูกก็ผม ผมว่าเอาไปหนึ่งเมตรเลยครับ ยาวไปตรงนู้นหนึ่งเมตรแล้วครับเพราะว่า ห้าสิบเซนแบบนี้ ชิดเกินครับ ครับมาชิดเกิน ครั้งแรกผมก็ไม่รู้ครับก็ทำทำไปนะครับเล่นๆไปครับ ท่านผู้ชมก็มาดูตรงซ้ายมือท่านผู้ชมครับด้านนี้นี่ครับ จากตรงนี้ผมห่างประมาณหกสิบเซนครับ นี่ครับนี่คือต้นเมล็ดเหมือนกันครับ ใหญ่ไหมครับท่านผู้ชมมาดูครับดูมือดูมือผมครับ นี่ครับมือผม นี่ต้นเม็ดครับมือผม ได้เยอะไหมอันนี้ครับท่านผู้ชม นี่ก็ประมาณห้าห้ามีดนะครับประมาณนั้น ออกเยอะครับ ส่วนผิวเขาครับจะเป็นลายๆแบบนี้ครับเป็นเกล็ดแบบนี้ครับ นี่คือต้นคู่ทดลองปลูกดูครับต้นเม็ดนะครับท่านผู้ชมก็ไปทดลองกันดูครับว่า ผมประสบผลสำเร็จแล้วครับ แต่ผมน่าจะปลูกเยอะๆนะครับพอดีผม ไม่กล้าครับกล้ากลัวครับกลัวจะไม่ดีนะครับ และทดลองดูก็ดีจริงๆครับ แบบนี้ครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูที่เรา ซื้อต้น ทกติดตามาครับ ไอ้ต้นนี้ก็ต้น เม็ดนะเพาะเม็ดนะครับนี่ครับ อ่าอันนี้ก็กรีดไปแล้วเอาไปขายแล้วครับ นี่คนงานยังไม่มากรีด <laughs> อันนี้ด้านนี้ก็เป็นต้นที่ เราติดตามาครับ ดูผิวเขาเขาจะเรียบๆนะครับเจ้าต้นติดตาเนี่ยครับดูครับ นี่อายุของเขาก็ประมาณ แปดปีแล้วครับต้นนี้นะครับ นี่ก็ประมาณสักกี่เมตรนะครับเนี่ย ประมาณไม่ถึงไม่ถึงไม่สามสี่เมตรนะครับ ใช้ได้ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ดูด้านล่างของใต้ต้นยางครับ ผมทดลองดูก็จะเอาพวกสับปะรดใส่เข้าไปครับ ก็ได้กินอยู่ครับ มากินมาได้สองปีครับ ได้กินได้กินเล่นนะครับ <laughs> ไม่ได้ขายแล้วครับเอาไว้กินบางครั้งก็คนงานเอาไป เอาไปผัดไปแกงนะครับ เอาสับปะรดเล็กๆไปขัดไปแกงนะครับ จากต้นนี้ก็ท่านผู้ชมถามว่าต้นอะไรนะครับ โกโก้ครับ ผมมาปลูกเมื่อเดือนธันวาที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดือนกันยาแล้วครับ วันนี้ที่สองกันยานะครับหกสาม ความสูงของต้นโกโก้ก็สูงประมาณ เจ็ดสิบเซนแล้วครับ ต้นโกโก้เขาชอบอยู่ใต้ต้นไม้ครับทดลองดูครับ ก็จริงๆนะครับเขาไม่ชอบแดดจัดจ้านนะครับ จะพาท่านผู้ชมมาดูต้นโกโก้ว่า มีอีก หลายต้นเหมือนกันครับ แถวๆนี้ครับ นี่ครับต้นนี้ครับ อ่า เริ่มติดนี่ครับ นั่นนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับต้นโกโก้ที่ผมทดลองปลูกครับ ใบเริ่มสวยครับ ปุ๋ยแล้วครับ ผมก็เอา ปุ๋ยเอ่อ สูตรสิบห้าบ้างนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยขี้ไก่บ้างอ่ะใส่บางๆครับ ปุ๋ยเอ่อมูลขี้วัวนะครับ ใส่บ้างใส่บางๆครับ ไม่ใส่เยอะใส่เยอะเขาจะเค็มเกินครับ มาดูหน้าตาเขาว่าครับ เขาเริ่มโตทั้งใบสวยมากครับ ใบใหญ่ขนาดไหนดูมือผมครับนี่ครับ ใหญ่ครับ ถ้าเขาอุดมสมบูรณ์ใบเขาจะใหญ่แบบนี้ครับ ถ้าเขาได้ปุ๋ยดีครับ เอาแล้วนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สำหรับใช้พื้นที่ ใต้ร่มเงาต้นยางให้ได้ประโยชน์ครับ กดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ